คันนี้นะปั่นลื่นเบรกนึบแจ่มแววไปเลย
รุ่นนี้มันเป็นรุ่นของผู้หญิงนะครับ
จักรยานแบบไหนก็เหมือนกันเปล่าพี่
ตอนนี้คุณซื้อมาเท่าไหร่อะครับ
ซื้อมือสองจากคนรู้จัก ห้าหมื่นเก้า
คุณโดนหลอกแล้วเหรอครับ
ยังไงเนี่ยนะ
รักล้นพุง อี พี ที่เจ็ด นายธงชัยได้รู้ความจริงแล้วว่าทอยเอาจักรยานของเหมียวมาหลอกขายต่อให้ตัวเองเพราะว่าต้องการจะช่วยเหลือเหมียวก็เลยสงสัยว่าทอยแอบชอบเหมียวอยู่หรือเปล่า
อยากจะช่วยเหมียวแต่มาต้มผมเนี่ยนะนะชอบเขาใช่ไหมพูดตรงๆเลย
แต่ทอยกลับปฏิเสธแต่ก็ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วนั้นคิดยังไงกันนะ ส่วนนายโจ้ผู้ชายลึกลับชั้นดาดฟ้าเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนบ้านผาสุกวิลล่ามากขึ้นเขาชวนเหมียวไปกินส้มตำด้วยกันแต่ทอยกลับไม่สบายใจไม่อยากให้เหมียวสนิทสนมกับโจ้เกินไปนั่นเอง ก็ไม่รู้เหตุผลของทอยเหมือนกันนะว่าแอบหึงเบาๆอยู่หรือเปล่า ส่วนทางเจ๊รันก็ไม่ค่อยสบายใจเมื่อรู้ความจริงว่าลูกชายตัวเองไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัว เลยไปปรึกษากับอาม่าว่ากลัวเบิ้มพ่อของกันดั้มจะรู้ความจริงแล้วจะผิดหวังนะสิ
ฉันก็มีเรื่องปวดหัวอยากปรึกษาอาม่าเหมือนกันค่ะ
มีอะไรอีกล่ะ
กันดั้มมันเป็นตุ๊ด
เพิ่งรู้เหรอ
อาม่ารู้แล้วเหรอ
เป็นตุ๊ดแล้วเป็นไงไม่เสียหายอะไรนี่ขอให้เป็นคนดีกันแล้วกัน
แต่อาม่าปลอบใจเจ๊รันว่าให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ พักนี้ทอยกับปานเทพก็สนิทสนมกันมากขึ้นเขานัดไปทานข้าวแช่ด้วยกันที่ร้านอร่อยแต่ด้านไปเจอกับเอมอ่อนและน้องอิงน้องสาวของเธอ เธอเลยเชียร์ให้สนิทสนมกับปานเทพหวังจะได้ให้คบกันเป็นแฟน
อิงเขาไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะถ้าได้เพื่อนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะดีนะคะ
แถมยังเสนอให้อิงมา present งานที่บริษัทปานเทพอีกด้วยจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่องนี้ทำให้เหมียวเดือดร้อนใจแต่ก็ขอสู้กันสักตั้งจนเธอรู้สึกว่าอิงเหมาะสมกับปานเทพจริงๆใน อี พี หน้ามาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับ
เอา
อ้าวคุณเหมียว มาเยี่ยมพี่ปานเทพเหรอคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ